กระทรวงอุตสาหกรรมโดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายและบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน เปิดตัวแพลตฟอร์มติดตามร่องรอยการเผาไหม้ในไร่อ้อย ด้วยเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศระบบดาวเทียม ผสานกับการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย AI อย่างเป็นทางการ หวังต่อยอดขยายผลทุกภาคการเกษตรที่มีภาวะการสร้างมลภาวะทางอากาศ โดยเฉพาะ PM 2.5
ประเทศเราเนี่ยมี 47 จังหวัดซึ่งทำอ้อย นะครับ ปีนี้เราเลยขอไทยคมเนี่ยบอกว่าลองใช้เป็นพื้นที่นำร่องซิสัก 4 จังหวัดนะครับซึ่งเอาไปลองทำแล้วนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลมาที่สอนอแล้วนะครับทำให้ปีนี้ เราสามารถลด การเผาอ้อยจาก 30% ค้างอยู่ตรงนี้ประมาณสัก 3-4 ปีแล้วปีนี้ทำได้ 14% นะครับ
บริษัทไทยคมนะฮะก็อยู่ในธุรกิจดาวเทียมมายาวนาน 30 กว่าปีนะครับแล้วก็เรามีความตั้งใจนะครับที่จะมีนวัตกรรมใหม่ๆในเรื่องของดาวเทียมในเรื่องของอวกาศนะฮะที่เรียกว่า Space Tech เนี่ยเพื่อประโยชน์ของสังคมไทยของเรานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไทยคม โฟกัสก็คือว่าทำยังไงที่เราจะใช้นวัตกรรมความรู้ในเรื่องของดาวเทียมของเรานะครับเอามาช่วยในเรื่องของเกษตรกรบ้านที่ประเทศไทยในเรื่องของมลพิษนะครับที่เกิดขึ้นนะครับก็อันนี้ก็เราก็เป็นหนึ่งในส่วนร่วมนะครับแล้วก็เราก็จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ